วันนี้ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีมีร้านกล้วยทอดเจ้าหนึ่งมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ซึ่งร้านนี้เขามีทีเด็ดอยู่ที่กล้วยตากทอด ร้านนี้จะอยู่ที่ไหนติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
และนี่คือร้านกล้วยทอดป้าแช่ม เป็นร้านรถเข็นเล็กๆจอดอยู่ริมถนน ข้างโรงงาน KL ซอยข้างวัดกลางอ่างแก้ว ป้าแช่มลิสมพงษ์วัย 54 ปี ที่ปลดเกษียณตัวเองจากสาวโรงงาน โดยลูกสาวป้าแช่มไม่อยากให้แม่ต้องเหนื่อยและกดดันจากงานประจำ จึงหาอาชีพให้แม่ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใคร มีอาชีพอิสระ และมีไอเดียมาจากความชอบรับประทานกล้วยทอด มันทอด เผือกทอดเป็นชีวิตจิตใจ จึงตระเวนชิมกล้วยทอดจากทั่วทุกสารทิศเพื่อหาสูตรกล้วยทอดที่อร่อยมาให้แม่ได้ขายเป็นอาชีพ และแล้วก็ได้มาซึ่งสูตรกล้วยทอดที่แสนอร่อย ที่นำมาดัดแปลงให้อร่อยมากยิ่งขึ้น กล้วยทอดป้าแช่มนั้นจะมีกล้วยทอด มันทอด เผือกทอด ฟักทองทอด และที่เป็นไฮไลท์ที่เด็ดของร้านก็คือ เจ้ากล้วยตากทอด ที่ลูกสาวป้าแช่ม สั่งส่งตรงมาจากถิ่นจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งที่นั่นค่ะถือว่ากล้วยตากขึ้นชื่อเป็นอย่างมากนำมาทำกล้วยตากทอด ขอบอกเลยว่าอร่อยกรอบนอกนุ่มใน ทานจนหยุดไม่อยู่เลยจริงๆ
อ๋อลูกสาวให้ออกมาเพราะว่าจบปริญญาลูกสาวเรียนจบปริญญาส่งให้จบเรียนจบปริญญาแล้วอะแล้วก็เลยลูกสาวก็เลยให้มา แบบแม่มาแบบว่าไม่ต้องเป็นลูกจ้างเขาไง ให้มาทำงานอิสระ ลูกค้าชอบกันอะว่าอร่อย อร่อยมากเลยว่าเงี้ย <laughs> ว่าบางทีแบบอร่อยอร่อยโคตรอร่อย <laughs> เขาพูดอย่างเงี้ยนะ แล้วบางทีผู้ชายแบบขับรถเก่งมากบางทีบอกป้ากล้วยทอดป้านะ อร่อยอย่างนี้เลยว่าเงี้ย
ป้าแช่มจะใช้กล้วยวันละ1กะหลัว เผือกกับมัน 10 กิโล ฟักทอง 2 กิโล และกล้วยตาก 3 กิโล ขายแบบพอเพียงค่ะ วันละไม่มาก ส่วนราคานั้นป้าแช่มจะขาย 12 ชิ้น 20 บาท เริ่มขายกันตั้งแต่ตี 5 บ่ายๆก็หมดแล้วค่ะ ลูกค้านั้นก็บอกว่ากล้วยทอดป้าแช่มอร่อย กรอบนอกนุ่มใน จนมีลูกค้าติดใจ แวะเวียนมาซื้อกันเป็นประจำ บางคนมาช้าก็อดทานนะคะ
อ๋อเมื่อก่อนลูกค้าประจำเลยครับ ก็ หวานมันกรอบกรอบนอกนุ่มใน อ่า ก็เวลาวิ่งโฆษณาผ่านมาก็ อุดหนุนเขา อ่า ก็เหมือนลูกค้าประจำมาผ่านมาก็แก้ง่วงได้ด้วย <laughs>
เปิดตั้งแต่ตี 5ถึงเที่ยง บ่ายอะบ่ายๆก็หมดแล้วอะลูกค้าไม่มีหมด เปิดทุกวันจ้ะ ตั้งอยู่ มาทางซอยวัดกลางมาทางท่าทรายเนี่ย แล้วก็ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยว หน้าโรงงานเก็บ มันแบบว่ามา KL นู้นนะ KL 1แล้วก็มา KL 2ตรงเนี้ยโรงงานนี้มันเก็บโกดังเก็บของอะ
กล้วยทอดป้าแช่มอยากให้คุณผู้ชมได้มาลองทานกันค่ะ กับเมนูเด็ดกล้วยตากทอด ที่อร่อยแบบหยุดไม่อยู่จริงๆ แบบว่ากัดเข้าไปในปาก เสียงดังกรอบกันเลยทีเดียว วุฒิพักดิ์ ลิสัตนาโรถ่ายภาพ กัญญารัตน์ ปิ่นสากล ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวี รายงาน